มาถึงไฮไลท์ของค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับ ก็น่าจะเห็นตั้งแต่ภาพหน้าปกแล้วนะฮะว่าวันนี้ผมจะมานำเสนอข่าวที่เป็นไฮไลท์อย่าง S Monsterarts ในตำนานที่กลับมานะครับผมอย่าง S H Monsterarts Mecha Godzilla หนึ่งเก้าเก้าสาม และตัว Garuda รวมถึงตัว Rodan หรือว่า Fly Rodan จากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus Mecha Godzilla ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะ ในวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ผมนี่เรียกได้ว่าตื่นเช้ามาก็เจอข่าวดีเลยนะฮะ <laughs> โอ้โห เป็นเซตที่แบบว่าอลังการจนไม่คิดว่าจะมา เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำอยู่พอสมควรนะ ตอนที่ผมคำนวณเอาไว้แล้วก็ ครั้งหนึ่งนะ ตอนที่เปิดร้านเมื่อไม่นานเนี้ยมีลูกค้ามาถามเหมือนกันว่ามีโอกาสไหมที่ตัว S Monsterarts Mecha Godzilla เขาจะ resale ผมเลยบอกว่าโอ้โหน่าจะยาก เพราะว่าตัว Mecha Godzilla เนี่ยออกมาสองรอบแล้วนะ รอบแรกสุดเลยก็คือช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ช่วงที่อ่า S Monsterarts เปิดลายครั้งแรก เปิดลายสินค้าครั้งแรก นะฮะ หลังจากช่วงนั้นไปเนี่ยก็จะมีการรีรีครั้งเป็นอ่าเป็นเวอร์ชันใหม่ของตัว Mecha Godzilla เป็นรวมร่างกับอ่าตัวการูด้าที่เห็นอยู่เนี่ยข้างๆเนี่ยเป็น Super Mecha Godzilla หรือว่า เอช เอช Monsterarts Super Mecha Godzilla นะครับ เมื่ออ่าหลังจากนั้นหลายปีนิดหน่อย และด้วยความที่อุปนิสัยของลุงบันไดเนี่ย ถ้าเขารีหรือว่าตัวออกตัวที่มันดูซ้ำออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยออกตัวใหม่ออกมา ตัวซ้ำที่ออกมาเป็นตัวใหม่เขาจะไม่ค่อยออก ก็เลยคิดว่าน่าจะสุดแค่สองตัว แต่ก็ไปให้ความหวังกับตัว Fire Rodan เฮเซแทน ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะโผล่มาเป็นเซตใหญ่ขนาดนี้ และเซตนี้ก็เป็นเซตส่งท้ายปีที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่ที่สุด <laughs> พอสมควรเลยนะ ค่อนข้างยิ่งใหญ่ที่สุดพอสมควรเลยนะครับ ในเซตนะครับจะประกอบไปด้วยตัว เอช เอช Monsterarts Mecha Godzilla อ่าเป็น d e c i s i Battle Version นะครับ แล้วก็ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวยานการูด้านะครับ อ่า ตัวยานการูด้านะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีการทำสีใหม่นะครับ โดยตัว Mecha Godzilla เนี่ย เหมือนจะเป็นสีที่คล้ายๆกับตัวโปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus Mecha Godzilla ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มากขึ้นนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมชอบมากเลย ผมรู้สึกว่าสีมันดูแบบมัน มีความเป็น steel มากขึ้น หรือว่ามีความเป็นเหล็ก มีความเป็น iron มากขึ้น แล้วมีความไล่เงาที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก จริงๆ จริงๆ พอเป็นอ่าตัวเวอร์ชันแรกสุดผมก็ชอบนะเวอร์ชัน Super Mecha Godzilla ก็โอเค ก็สวยดีผมก็ชอบเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ผมจะชอบเป็นพิเศษเลย ด้วยความที่สีมันดูเด่นกว่าทั้งสองเวอร์ชันมากๆนะครับกับ Mecha Godzilla ตัวนี้หรือว่า S Monsterarts Mecha Godzilla ตัวนี้ นะครับ แล้วก็นอกจากตัว Mecha Godzilla อย่างที่ผมบอกจะเป็นตัวการูด้านะครับ ซึ่งตัวการูด้าเนี่ยก็สีค่อนข้างสวยงามนะครับ ในส่วนที่เป็นลักษณะของ iron หรือว่า metallic iron นะฮะ แต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกผมไม่ค่อยปลื้มตรงสีขาวสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมรู้สึกว่าเออมันก็ดูสวยแหละ ดูสวยดีนะ ผมรู้สึกว่าโทนสีมันดูสว่างไปอ่ะเมื่อเทียบกับตัวอ่า original version อืมผมรู้สึกว่าสีมันดูสว่างไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากอยู่พอสมควรกับตัวการูด้านะครับ แต่อีกหนึ่งตัวที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมเองก็ชื่นชอบเหมือนกันนะ ก็คือตัว Fire Rodan นะครับ โดยเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆ มันสวยจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันดูสวยกว่าตัวเวอร์ชันแรกอีกนะ อ่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดูสวยกว่า นะครับ เวอร์ชันนี้เนี่ยมีความเขาเรียกว่าเพิ่ม detail ที่เป็นลักษณะเหมือนตอนที่โรแดนเนี่ยเขาพ่นลำแสงอ่าคล้ายๆ Atomic Breath ของก็อดซิลล่า และตรงปีกเขามีการไล่ในส่วนของที่เขาเรียกว่ายังไงเส้นเลือดอะเส้นเลือดของที่ว่าเวลาแบบ พวกอ่าเหมือนถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นค้างคาวเวลามันกางปีกนะเราจะเห็นเส้นเลือดบางๆ เอออย่างนั้นน่ะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะเออเหมือนพวกอ่า อ่าสัตว์มีปีกที่มันเป็นผังผืดอ่ะ มันจะมีเส้นเลือดอยู่บางๆเงี้ยเออผมรู้สึกว่าโอ้โห detail มันสวยมากเลยสำหรับผมนะ ชื่นชอบจริงๆกับตัวโรแดน นะครับ และรู้สึกว่าจะมีการแก้โมเดลในส่วนของปากเล็กน้อยนะจากที่ผมเห็นนะ แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับ ว่าใช่ไหมนะแต่คิดว่ามีการแก้ปากให้ดูเหมือนกับในภาพยนตร์มากขึ้น นะครับ และนอกจากนี้นะครับผมนอกจากตัวเมกากอซิล่าการูด้าแล้วก็ตัวโรแดนแล้วนะครับ ก็ยังมีชิ้นส่วนอีกหลายชิ้นนะที่แถมมาให้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ อย่างเมกากอซิล่า Flight Form Head สองชิ้นก็คือ อ่า ไอไอเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันบินอะเออที่หัวเมกากอซิล่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่เขาจะตั้งตั้งตรงๆอ่ะ อ่านี่นี่เห็นไหมภาพขวามือนะฮะที่มันจะตั้งตรงๆตรงแบบแนวนอนอ่ะ นะฮะ แล้วก็ อ่าอีกหัวนึงก็จะเป็นพลาสมา อ่านยาว Glider Part อันนี้น่าจะเป็นอาวุธนะฮะน่าจะเป็นอาวุธ นะครับโหเยอะนะ ของแสมของเสริมเนี่ยเยอะมากๆเลย นะครับแล้วก็มี G Scusser Part Set หัวนี้ผมไม่ทราบว่าคืออะไร <laughs> มันเยอะเออแล้วก็มีอ่าการูด้า Mounting Part Set อ่าแล้วก็การูด้า Flying State มีโรดัน Flying State นะฮะ ก็อ่า Flying State นี่น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกยังไง ไอตัวฐานไอตัวฐานวาง นะฮะส่วนการูด้านี้น่าจะเป็น ลำแสงมั้ง โหเซตนี้ให้เยอะนะให้เยอะเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าเป็นการปิดท้ายเซต สิ้นปีของ Rise Monster ที่อลังการมากๆจริงๆนะครับ โดยตัวงานนะครับผมมีราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาท ประมาณนะประมาณ แปดพัน ต้นๆ แปดพัน กลางๆประมาณนี้คงไม่มากไปกว่านี้ นะฮะ แต่ก็มีบางรายเอ้ยมีบางล็อตที่อ่าก็เราก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าราคามันทะลุไปถึง เก้าพัน นะฮะประมาณนี้ นะครับ ตัวสินค้านะครับผมวางจำหน่ายในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ วางที่ประเทศญี่ปุ่น นะฮะใครที่ยังไม่ได้ pre-order นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ทางร้าน Toy Select นะครับ แล้วก็ที่ร้าน Limbo Store รวมถึงร้าน Nanashi Toy และร้านของผมเองอย่างร้าน Mark Workshop นะครับ ทั้ง สี่ ร้านก็เปิด pre-order นะ ซึ่งทั้ง สาม ท่านที่กล่าวมาไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังนะฮะ แต่ผมเนี่ยเหลือ สี่ ตัว <laughs> เหลือโควต้าอีก สี่ ตัวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ pre-order นะฮะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อกับร้านที่ท่าน อ่าสะดวกมากกว่าก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ไม่ว่ากันนะ แค่บอกให้รู้ว่าผมเหลืออีกสี่ตัว <laughs> นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ กับข่าวคราวของ Rise Monster Art นะครับผม แล้วก็ไฮไลท์ในค่ำคืนนี้กับตัว S Monster Art ในตำนานที่กลับมาอย่าง S Monster Art Mega Godzilla หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม and Garuda และ โรแดน Fire Rodan มาคุฮาริเดซิไซ Battle Version Set นะครับ